แฟนบอล 92%แยกไม่ออกแล้วว่าอะไรคือ AI กับฟุตเทจจริงเดี๋ยว ผมจะโชว์ให้ดูว่าทำไมผู้ชายคนนี้ยืนเฉยๆอยู่ในสนามเหย้าของตัวเองคุณคาดว่าเขาจะเปิดยาวธรรมดาแต่แทนที่จะเป็นแบบนั้นบอลกลับพุ่งเหมือนจรวดเข้าประตูตรงๆแรกๆทุกคนโดนหลอกกันหมดแต่ปัญญาประดิษฐ์ไม่หยุดแค่นั้น พวกเขายังสร้างประตูที่ตำนานยิ่งกว่าลูกยิงชื่อดังของโรเบโต คาร์ลอสอีกถ้าผมเอาวิดีโอนี้ให้คุณปู่ผมดูเขาคงสติหลุดแน่ๆ และวิดีโอต่อไปนี่ชัดมากว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคนทำเพื่อจะลืมความเจ็บปวดจากการแพ้เชลซีนักเตะคนนี้ล้มลงและไม่รู้ยังไงก็ซัดจุดโทษที่เพี้ยนสุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้ว ก็ยังมีอะไรที่หลุดกรอบจินตนาการของคุณอีกพวกเขาเปลี่ยนควีนอลิซาเบธให้กลายเป็นโรนัลโดเวอร์ชันพีคในปี 2008 และเธอยังงัดทริเวล่าที่คุณจะเห็นกันแค่ในอนิเมะอีกด้วยนอกสนามโรนัลโดไม่ได้เป็นนักบอลแล้ว แต่โผล่มาในฐานะพนักงานแมคโดนัลด์สห้ามสั่งชุดไก่ชื่อเมสซี่ไม่งั้นงานงอกแน่นอนเมสซี่ก็ไม่แพ้เหมือนกัน เขากลายเป็นแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตและที่ฮาสุดคือ ในวิดีโอเขายังพูดภาษาอาหรับอีกด้วย AI นี่ไปไกลเกินขอบเขตที่ควรจะอยู่จริงๆ